ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงให้กับทุกคนเลยนะคะ คลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิป Random นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ไม่มีไพ่ให้คุณเลือกนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะนันก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีสติในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นเพียงเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับคนบางคนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้เปิดใจในการรับฟังนะคะ มันไม่ได้มีการตัดสินว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดี หรือว่าไม่ได้มีการเปรียบเทียบหรืออ้างอิงถึงใคร หรือศาสนาใดหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ ก็สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนานะคะ โอเคนะคะไพ่นะคะมีสองใบนะคะ ก็มีไพ่ Hangman นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเปิดดวงทุกคนโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็โดยที่ไม่ตัดสินกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เบื้องบนสูงสุดต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เกิดจากการกระทำของตัวคุณทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด คำพูด การกระทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเป็นการกระทำที่ปราศจากเจตนานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดออกไปหรือเลือกที่จะทำหรือเลือกที่จะคิดแล้วนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นผลที่ทำให้เกิดชีวิตคุณในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้ไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหน ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนนะคะ คุณสามารถที่จะทำมันได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะสร้าง แล้วก็รักษานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคนก็เกิดมาเพื่อที่จะทำลายนะคะ เป็นตัวกำหนดให้กับเบื้องบนนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาบนโลกนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ พลังพลังงานเดียวนะคะ มีหลายๆพลังงานอยู่รวมๆกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รวมกันเพื่อความสมบูรณ์และสมดุล มันไม่มีหรอกค่ะสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีแค่ด้านดีอย่างเดียวหรือด้านร้ายอย่างเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมี หลายด้านเสมอในตัวเองนะคะ อยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้อะไร และเอาไปใช้ยังไง หรืออยู่ที่ว่าคุณจะมองมันยังไงนะคะ โลกที่เป็นนะคะกับโลกที่คุณเห็นน่ะมันแตกต่างกันเนาะเพราะสิ่งที่คุณเห็นนะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นเสมอไปหรือสิ่งที่เขาเป็นก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นเสมอไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้ เข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจในความแตกต่าง นั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกคุณว่าความพยายามของคุณนะคะจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ความพยายามเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นนะคะต้องอาศัยความมีเมตตามีเจตนาที่ดีหรือมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ใช่ทำไปเพราะแรงกดดันนะคะหรือว่าทำไปเพราะอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ มัน มีความอึดอัด นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกคุณว่าก่อนจะทำอะไรนะคะคิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นผลนะคะมาจากตัวคุณทั้งนั้นนะคะอย่าโทษอะไรหรืออย่าโทษใครเลยนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นและเพื่อที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในแต่ละวันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะก็เป็นไปเพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตในรูปแบบที่คุณเป็นคุณและสมควรที่จะเป็น นะคะไม่ได้เป็นคุณในรูปแบบที่คนอื่นอยากให้เป็นหรือไม่ได้เป็นคุณในรูปแบบที่คนอื่นกำหนดให้เป็นนะคะแต่ว่าเป็นคุณในรูปแบบของตัวคุณเองที่คุณกำหนดด้วยตัวของคุณเองนะคะด้วยการกระทำของคุณด้วยความคิดของคุณและด้วยคำพูดของคุณ นะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะเตือนทุกคนนะคะผ่านไพ่นะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามและกำลังใจที่ support กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้นันขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย